สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมอคค่าคุณย่า Channel นะคะ วันนี้นะคะ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่อยู่ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศทุกๆท่านนะคะ ทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ที่กำลังจะเข้ามานะคะ วันนี้นะคะ มอคค่าคุณย่ามีอาหารรสเด็ดมานำเสนอค่ะ วันนี้นะคะแกงฟักนะคะ เนื้อสับนะคะ หรือถ้าเราไม่ชอบเนื้อสับก็ทำเนื้อเป็นชิ้นๆก็ได้นะคะ ทำออกมาแล้วนะคะ หน้าตาก็จะน่ารับประทานมากเลยค่ะ เพื่อนๆทุกคน วิธีทำก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ทีแรกเลยนะคะ เราก็ทำเครื่องแกงสดๆเลยนะคะ โดยการนำพริก พริกแห้งหรือว่าพริกสดก็ได้นะคะ แล้วก็ตะไคร้ หอมแดง กระเทียม กระชาย แล้วก็ เม็ดผักชี เม็ดผักชีจีนหรือว่าผักหอมป้อมนะคะ โขกโขกผสมนะคะ โขกโขกพอหยาบนะคะ แล้วก็พักไว้ก่อนทีนี้นะคะ เราก็ไปทำชิ้นฟักให้พอดีคำนะคะ ชอบชิ้นเล็กก็ได้ชิ้นใหญ่ก็ได้นะคะ นี้จะเป็นฟักเขียว ฟักอ่อนนะคะ โดยที่เราไม่ต้อง แกะเมล็ดออกเลยนะคะ เพราะเมล็ดข้างในเขาก็อ่อน เพราะจะเป็นพริกอ่อน เพราะมันจะเป็นฟักอ่อนนะคะ เพื่อนๆทุกคนนะคะ เราก็มาทำการล้างให้สะอาด แล้วก็พักไปก่อน แล้วก็ไปทำการตั้งไฟเลยนะคะ ตั้งเตาเลยค่ะ ใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็เอานำเครื่องแกงของเราที่เราโขลกไว้ในครกแล้วเนี่ยค่ะ ก็ผสมน้ำนิดนึงพร้อมล้างครกลงไปด้วยนะคะ น้ำล้างครกนี่นะคะ จะทำให้อร่อยมากเลย เพราะว่าการที่เราใส่ผสมน้ำล้างครกลงไปด้วย เพราะครกเนี่ยนะคะ มันจะมีกลิ่นหอมของ เครื่องเทศที่เราใช้ผสมลงไปนะคะ ก็ใส่ลงไปด้วยนะคะ ก็ตั้งไฟนะคะ ก็คั่วคั่วให้ คั่วคั่วให้พอสุกกันนะคะ แล้วก็ใส่แฟงของเราลงไปนะคะ หรือว่าฟักเขียวของเราลงไปแค่นี้ก็ ก็คั่วคั่วไปอีกสักหน่อย พอได้กลิ่นหอมมาแล้วใช่ไหมคะ ก็เติมน้ำนิดหน่อย เติมน้ำสักหน่อยก็พอประมาณที่เราชอบนะคะ ก็รออีกประมาณสักห้านาทีก็สุกแล้วนะคะ การปรุงรสนะคะ ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการปรุงรสนะคะ ก็ปรุงรสด้วยน้ำปลา แล้วที่นะคะ แกงอ่อมนี้นะคะ แกงแกงฟักอ่อมนี้นะคะ ก็จะต้องใส่ปลาร้าเข้าลงไปด้วยนะคะ เพราะจะได้กลิ่นหอมของปลาร้าด้วยนะคะ แล้วก็เกลือป่นนิดนึงนะคะ แล้วก็ผงชูรสหรือว่ารสดีสักหน่อย แต่ใครที่แพ้ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ เพราะรสชาติของฟักแฟงเขียวนี่นะคะ เขาจะหวานอร่อยอยู่แล้วนะคะ ผสมกับเนื้อสัตว์ของเราเนี่ยนะคะ เนื้อสับนะคะ จะเป็นเนื้อวัวก็ได้นะคะ ก็เอามาสับให้ ไม่ถึงกับละเอียดมากนะคะ นี่นะคะก็จะผสมผสมลงไปพอเนื้อสุกฟักแฟงสุกแล้วก็ได้ที่แล้วเราก็ปรุงเครื่องปรุงตามที่มอคค่าคุณย่าบอกนี่นะคะ โอ้โห ตอนนี้นะคะ พอเราคนคนคั่วคั่วไปพอสุกแล้วนะคะ โอ้โห ได้กลิ่นหอมสามบ้านแปดบ้านเลยค่ะเพื่อนๆทุกคน ก็เลยอยากให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ มารับชมแล้วก็มารับชิมด้วยกันนะคะ รับรองอร่อยมากเลยนะคะ ลองไปทำตามดูนะคะ ขั้นตอนง่ายๆเองนะคะ ก็ทำทานกับข้าวสวยร้อนๆหรือว่าข้าวเหนียวร้อนๆก็ได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะซดน้ำร้อนๆด้วยนะคะ อันนี้เลยสำคัญ คล่องคอเลยนะคะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้นะคะก็มีเมนูโปรด เมนูจานเด็ดนะคะ มาฝากเพื่อนๆแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆการรับชม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ